สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศค่ะ วันนี้นะคะครูอลิซมีหัวข้อมาฝากผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าเคล็ดลับการทำตัวเราเนี่ยให้เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาค่ะ ท้าทายผู้ชายเราต้องทำยังไงคะ <laughs> เคล็ดลับมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยคือผู้หญิงหลายคนเนี่ยแบบมีคำถามว่าแบบครูอลิซคะทำยังไงเราถึงจะเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาคะคำว่าน่าค้นหานะ เรามาตีความหมายกันค่ะคำว่าน่าค้นหาเนี่ยก็คือว่าคุณตอนเด็กๆคุณเคยเล่นซ่อนหาไหม <coughs> ขอโทษนะคะ วันนี้แบบไม่รู้ พี เอ็ม เยอะหรือเปล่า รู้สึกแบบคันคอแล้วอะเออ <laughs> แล้วก็ฝนตกด้วยเนาะเออ วันนี้แบบตรงที่ทำงานครูอลิซฝนตกด้วย ตอนเด็กใช่ไหมเราเล่นซ่อนหากัน แล้วเราก็ไปซ่อนใช่ไหมหายไปไปซ่อน แล้วนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ไปค้นหา อันนั้นแหละเราใช้คอนเซปต์เหมือนตอนเราเล่นค้นหาตอนเด็กๆ คอนเซปต์ก็คือว่าการที่จะอยากค้นหาเนี่ยก็ต้องหายไปไงเอดังนั้นเนี่ยข้อแรกเลยคือให้คุณหายไป หายไปเนี่ยหายไปบ้าง เออ เวลาคุณหายไปบ้างเนี่ยเขาจะเหมือนอยากรู้อะว่าคุณไปไหน แล้วก็อยากที่จะค้นหาคุณ อ่ะครูอลิซยกตัวอย่างให้ฟังนะ สมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่หายไปเลยอะเออ เขาไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ เขาทักเมื่อไหร่ คุณก็ตอบไลน์ทันที อันนี้คือผู้หญิงที่ไม่เคยหายไป ไม่เคยหายไปจากโลกออนไลน์ ไม่เคยหายไปจากแบบเวลาเจอกันแล้วแบบหายไปกลับมาบ้านก็เจอทุกครั้งอย่างเงี้ย เออ อันนั้นแหละคือผู้หญิงที่ไม่หายไป และถ้าเกิดคุณไม่หายไปเนี่ย คุณลองนึกถึงในมุมของผู้ชายสิ เวลาที่เขาแมสเสจหาคุณแล้วเนี่ย แล้วคุณตอบกลับทันทีเนี่ย เขาก็จะแบบ อืม ก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ ก็ยังอยู่ ไม่ได้ไปไหน เออแต่ว่าถ้าเกิดคุณลองเงียบ ลองไม่ตอบ ลองหายหายไปนะ เขาก็จะแบบ เฮ้ย ไปไหนอะไปทำอะไรอยู่กับใครหรือเปล่า เออเขาก็จะแบบ เฮ้ย นี่ไม่ตอบนานมากแล้วนะ ปกติไม่เคยเป็นแบบนี้นะ หายไปไหน นี่แหละค่ะ การที่เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหานะ คุณจะต้องหายไป หายไปบ้าง เออไม่ใช่หายไปเป็นอาทิตย์นะ อันนั้นเดี๋ยว <laughs> เขาไม่หาแล้ว <laughs> เขาแบบปล่อยไปเลย เขาไม่หา มันต้องมีเทคนิคว่าหายไปบ้าง มาบ้างหายบ้าง การเป็นผู้หญิงที่หายไปบ้าง แบบเหมือนคลิปก่อนที่ครูอลิซบอกอะว่าผู้หญิงหายากเขาทำยังไงใช่ไหมผู้หญิงหายากจะต้องหายหายมามาไปไปผุบผุบโผล่โผล่ทำตัวลึกลับ อันนี้แหละค่ะ ถ้าคุณทำตัวแบบนี้ได้นะ คุณจะเป็นทั้งผู้หญิงหายาก แล้วก็ผู้หญิงที่น่าค้นหา คือคุณหายไปเขาก็ค้นหาใช่ไหมแล้วถ้าคุณแบบเหมือนเงียบไปหายไปหายไปบ้าง ก็แบบหายากอะทำไมหายากจังผู้หญิงคนเนี้ย เออ ชอบซ่อนหาแล้วก็ยังหาตัวยากอีก เอออันนี้แหละ คุณทำอันนี้อันเดียวคุณเป็นผู้หญิงได้หลายแบบเลย เป็นทั้งผู้หญิงน่าค้นหา เป็นทั้งผู้หญิงที่เป็นของหายาก แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ด้วย เพราะว่าผู้หญิงที่หายหายไปเนี่ย ผู้ชายเขาจะคิดไงว่าคุณน่ะยุ่ง คุณน่ะโฟกัสอยู่กับแต่กับตัวเอง คุณไม่ได้โฟกัสอยู่กับเขา เห็นไหมว่าการที่คุณหายไปเนี่ย มันเป็นสัญญาณดีๆหลายอย่างมากเลย เป็นสัญญาณที่แบบเหมือนเขาก็คิดว่าแบบ เฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนี้แบบยุ่งจัง เออ แบบดูเขามีแบบโฟกัส เอาเวลาไปโฟกัสกับตัวเองอะไม่ใช่มาโฟกัสแต่กับผู้ชาย อันนี้แหละเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยต้องทำมากๆเลยค่ะ ก็คือหายไปบ้าง ต่อไปข้อที่สองนะ ข้อที่สองก็คือว่าคุณต้องเป็นผู้หญิงยากๆ ยากๆเนี่ย ยากๆคือยากแบบไหนคะ ยากๆเนี่ยก็คือ คือต้องยากเข้าไว้นะ เออ ยากก็คือไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆไง ไม่ใช่ผู้หญิงที่ให้ง่ายๆ จีบง่ายๆ อ่า อะไรอีกอะให้ใจง่ายๆ รักง่ายๆ ชอบง่ายๆ อ่า คุณต้องไม่ง่าย คุณต้องเป็นผู้หญิงยากๆเข้าไว้ค่ะ แล้วผู้ชายเนี่ยจะไม่ไปไหน เนี่ย มีคำถามเหมือนกันนะ ว่าเวลาที่เราหายไป เวลาที่เราทำตัวยากๆอะค่ะ เขาไม่ยิ่งหายไปหรอคะ เพราะว่าเขาก็จะยิ่งแบบไม่ได้อยากรู้สึกอยากจะตาม แต่คุณต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าสมองผู้ชายเนี่ย ความคิดของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะสวนทางกันตลอดค่ะ เราเนี่ยชอบคิดว่าเราไม่ใส่ใจเขา เราปล่อยเขาไป เราให้เวลาเขา ให้อิสระเขา เรา เอ่อ เรายาก เราทำตัวยาก เราไม่ตอบ เราหายไปอย่างเงี้ย ผู้หญิงหลายคนใช่ไหม จะคิดเลยว่า เฮ้ย ถ้าเราทำแบบนั้นน่ะ เขาก็ไปหาคนอื่นสิ หลายคนจะคิดแบบนี้ผู้หญิงหลายคนเลยครูลิศรู้ เพราะครูลิศเคยเป็นมาก่อน <laughs> ครูลิศเคยเป็นมาก่อน เมื่อก่อนแบบคิดเยอะมากเลย คิดว่าแบบ เฮ้ย เนี่ยถ้าเราทำแบบเนี้ยเขาก็ยิ่งได้โอกาสไปหาผู้หญิงอื่นสิ อ่าใช่ไหมเหมือนเราเปิดโอกาสให้เขาไปไง แต่คุณไม่รู้หรอกว่าผู้ชายเขาจะคิดตรงข้ามกับกับความคิดของเรา ผู้ชายเขาจะคิดแบบนี้ค่ะ ผู้ชายเขาจะคิดว่า เนี่ย คุณให้อิสระเขาใช่ไหมหรือว่าคุณให้เวลาเขาเอออยากไปไหนก็ไป คุณ ไม่ไม่ใส่ใจเขาอ่ะคุณหายไป คุณไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะไปไหน เขาจะแบบไปไหนมาไหนไม่ได้สนใจจะไลน์บอกไม่ไลน์บอก คุณไม่ได้สนใจ เออ คุณจะคิดว่าเขาเนี่ย จะไปเอาโอกาสนั้นไปหาคนอื่นใช่ไหมแต่สมองผู้ชายเขาจะคิดว่า เฮ้ยทำไม มันให้เราง่ายจังวะ <laughs> ทำไมเขา เออให้เราง่ายๆ เออทำไมเปิดโอกาสให้ นะ งงทำไมเปิดโอกาสให้อ่าแต่กับผู้หญิงคนอื่น ที่เขาเคยเคยคบมาแล้วเลิกไปหรือกับผู้หญิงทั่วไปเนี่ย จะไม่ให้เวลาไง จะไม่ให้ แล้วก็จะไม่หายไปด้วย เออ จะไม่หาย จะ ผู้หญิงส่วนใหญ่แหละค่ะ จะคอยตอบข้อความตลอด จะคอย แบบ response ตลอด นี่แหละ คุณต้องเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาที่ไม่เหมือนใคร คุณ ให้โอกาสเขาไปเลยค่ะ แล้ว ยิ่งคุณให้โอกาสเขาเท่าไหร่อ่ะเขาจะยิ่งคิดว่า ทำไมถึงให้โอกาส แล้วตอนที่ให้โอกาสเขาไปเนี่ย แล้วคุณไปไหนอ่ะ เออ คุณหายไปไหน ทำไมไม่มาสนใจ เฮ้ย หรือว่า คุณจะเปิดโอกาสเพื่อที่คุณจะไปบ้าง นี่แหละค่ะ ผู้ชายเขาก็จะคิดแบบนี้ว่า เฮ้ย ทำไมเปิดโอกาสง่ายๆอย่างนี้ เฮ้ย มันง่ายเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เปิดโอกาสแล้ว หรือว่านางจะเอาเวลาไปหาคนอื่น แน่ๆเลย เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ฉันจะแพ้ไม่ได้แล้ว ฉันจะต้อง ทักไป ฉันจะต้องแบบ ไม่ให้หายไปแล้ว จะต้องแบบมันเป็นความท้าทายของเขาอะค่ะ ว่าแบบท้าทายที่จะเอาชนะ ท้าทายที่แบบว่าหายไปไหน หายไปไหน จะต้องหาให้ได้ จะต้องไม่ให้หายไปไหน <laughs> อันนี้แหละค่ะ คือ สิ่งที่ผู้ชายคิด เวลาที่ เราเนี่ยหายไปบ้าง นี่ หรือเวลาที่เราปล่อยเขาไปเลย อืม อยากจะไปไหนก็ได้ ไม่ว่าหรอก เวลาปล่อยไปอ่ะ ยิ่งปล่อยไปง่ายๆ เขายิ่งไม่ไปค่ะ มีนะ คุณเคยไหม คุณเคยมีแฟนเปล่า ที่แบบ เออ อยากไปไหนก็ไป แบบอารมณ์เบื่อ อารมณ์แบบเบื่อ เออ อยากไปไหนก็ไป ไปไปไป แต่ผู้ชายก็ไม่ไปไหนอ่ะ เออ ก็อยู่บ้านทั้งวัน ก็ไม่เห็นไปไหนเลย กลับบ้านตรงเวลาเชียว นี่แหละค่ะ คุณก็ต้องทำแบบนี้ อืม ส่วนใหญ่ผู้หญิงอ่ะ ชอบคิดไปก่อน คิดเผื่อ คิด คิดเผื่อผู้ชายทุกอย่างเลยอ่ะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ไง เออ ไม่ต้องคิดเผื่อเขา เขากับเราคิดไม่เหมือนกันค่ะ เราไม่ต้องเอาเวลาไปคิดเผื่อเขาหรอก เอาเวลามาคิดถึงตัวเราเองดีกว่า <laughs> คราวนี้เนี่ยการที่เป็นผู้หญิงยากๆเข้าไว้นะคะครูลิศให้ไว้สองวิธี การที่จะเป็นผู้หญิงยากๆเข้าไว้เนี่ยเป็น how to นะ ต้องทำยังไง อย่างแรกเลยเนี่ย อย่างแรกเลย คือคุณต้องปฏิเสธให้เป็นค่ะ การที่คุณจะเป็นผู้หญิงยากๆเข้าไว้อะ คุยจะคุยด้วยหรอ ก็ได้นะ แต่ยากหน่อยนะ จะจีบหรอ ก็ได้นะ แต่ยากหน่อยนะ จะเอาเป็นแฟนหรอ ก็ได้นะ แต่ยากหน่อยนะ <laughs> นี่แหละค่ะ คุณต้องแบบ ฝัง mindset นี้ไปในหัวคุณเลยนะ ฝัง mindset นี้ไปเลย ฝังทัศนคตินี้ไปเลยว่า ยากหน่อยนะ กับฉันเนี่ยยากหน่อยนะ เพราะฉันเป็นของหายาก เพราะฉันเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหา ยากหน่อยนะ ขอบอกเลย นี่ คุณต้องคิดแบบนี้เลยค่ะ แล้วผู้ชายเขาชอบทำความท้าทายไง เออ ยิ่งยากเขายิ่งชอบ ง่ายๆเขาไม่ชอบค่ะ โอเคนะ คีย์แพงเลย ยิ่งง่ายเขายิ่งไม่ชอบ ยิ่งยากเขายิ่งชอบค่ะ ผู้ชายเป็นแบบนี้ เพราะผู้ชายเป็นนักล่า นี่ มา how to แรกคือ คุณต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นค่ะ ครูริรู้ว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ย ไม่กล้าปฏิเสธผู้ชาย เกรงใจอะค่ะครูลิส แล้วถ้าหนูปฏิเสธเขาไปอะสมมุติหนูปฏิเสธนัดเขาไปอะเขาจะไม่มานัดหนูอีกสิคะโอ้ย ไม่เอาอะค่ะ เกรงใจค่ะ ผู้ชายชวนไปกินข้าว แต่เราไม่ว่าง เราติดนัดเพื่อน เราไปแคนเซิลเพื่อน เพื่อไปนัดกับผู้ชาย เพราะคุณไม่กล้าปฏิเสธถูกไหม แล้วคุณก็ไม่อยากเสียโอกาสไป คุณก็ รับนัดเขา แล้วก็ ไม่กล้าปฏิเสธเขาไป นี่แหละ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่คุณไม่กล้าปฏิเสธนะ มันคือคุณง่ายไง เข้าใจปะ เออ พอคุณ ไม่กล้าปฏิเสธเนี่ย ก็เหมือนคุณรับนัดเขาไป คุณก็ง่าย ง่ายที่จะรับนัดเขา คุณไม่รู้หรอกว่าการที่คุณปฏิเสธเขาอะ มันไม่ใช่เป็นการทำให้ เขาเนี่ย ล้มเลิกที่จะค้นหาคุณนะ ไม่ใช่ว่าเขาล้มเลิกที่จะอยากจะจีบคุณต่อ เพราะถ้าเขาชอบคุณ แต่แรกเนี่ย พอเขาดึงดูดด้วยหน้าตาคุณ ด้วยบุคลิกคุณ ด้วยแบบจริตคุณ เขาดึง ดึง คุณดึงดูดเขามาใช่ไหม ดึงดูดเขามา <laughs> แล้ว พอเขาแค่โดนปฏิเสธครั้งเดียวอ่ะ มันไม่ทำให้เขาเลิกหรอกค่ะ เขาเนี่ย ก็จะแบบ คือผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิง ครูเลยต้องบอกแบบนี้ ผู้หญิงอ่ะ เหมือน อ่า ผู้ชายเนี่ยเวลาผู้หญิงเป็นคนคิดมากอ่ะผู้หญิงจะคิดมากว่า ถ้าโดนปฏิเสธเนี่ย แล้วเราจะทำให้ผู้ชายเสียใจเราจะทำให้เขาต้องหดหู่ชีวิตเขาจะต้องแบบเศร้าหมองเพราะเราปฏิเสธเขา เป็นแบบ ผู้หญิงแบบใส่ใจอ่ะเออแคร์ไงผู้หญิงเป็นเพศที่แคร์แคร์เยอะคิดเยอะแคร์เยอะ แต่คุณรู้ไหมว่าในระหว่างที่คุณแคร์เขาคิดคิดว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะเสียใจไหมเขาจะแอบน้ำตากระซิกกระซิกไหมเปล่าผู้ชายนะ ไม่ได้คิดอะไรเลยผู้ชายก็อ๋อเออ ก็ไม่ว่างไม่เห็นเป็นไรเลย นัดใหม่ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย เออผู้ชายเขาคิดแค่นี้เองค่ะแต่คุณอะคิดไปไกลแหละคิดไปแล้วว่าโอ๊ยเอ้ยเขาจะคิดมากหรือเปล่าที่ฉันปฏิเสธเนี่ยโอ้ทำยังไงดีโอ๊ยแล้วเขาจะ เอ้ยเขาจะรู้สึกแย่ไหมที่เราปฏิเสธเขาไปไม่ใช่ค่ะเขาจะแบบอ๋อเออไม่ว่างโอเคเออเออคราวหน้าก็ได้เดี๋ยวเขาก็คิดในใจว่า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวคราวหน้านัดใหม่ก็ได้ชอบเว้ยชอบต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้นี่เขาจะคิดแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะคิดเลยนะว่าถ้าคุณปฏิเสธเขาครั้งแรกใช่ไหมถ้าผู้ชายที่แบบ ตั้งใจที่จะมาหาแฟนจริงๆอ่ะ ถ้าคุณปฏิเสธเขาครั้งแรกนะเขาจะคิดแบบนี้เลยเขาจะแบบว่าอืม สวยนักใช่ไหม <laughs> เล่นตัวนักใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะเด็ดมาเดี๋ยวฉันจะเด็ดเธอลงมาคอยดูสิเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะนัดใหม่คอยดูแน่เขาจะคิดแบบนี้ค่ะเพราะเขาอ่ะเป็นเพศที่ท้าทายเป็นเพศที่ไล่ล่าเราเขาไม่ยอมแพ้หรอก เออกับแค่การปฏิเสธครั้งเดียวอ่ะโอ๊ยถ้าแค่ปฏิเสธครั้งเดียวแล้วผู้ชายจะตรอมใจจะ ล้มเลิกไปไม่ไม่นัดแล้วก็ ไม่ต้องเอาค่ะคุณไม่ต้องเอาเพราะถ้าผู้ชายที่ไม่มีความพยายามมากพอนะ อย่าเลยอย่าเอามาเลยเอามาให้แบบ เอามาให้เราแบบ รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีความพยายามเลยอ่ะเออครั้งแรกก็ท้อแล้วอ่ะอย่าได้ไปเลยผู้หญิงสวยๆอย่างฉันผู้หญิงมีคุณค่าอย่างฉันผู้หญิงเลอค่าอย่างฉันผู้หญิงหายากอย่างฉันผู้หญิงน่าค้นหาผู้หญิงที่น่ารักอย่างฉันไม่ต้องเอาไปเลยอืมถ้าเกิดแค่นี้เขายอมแพ้นะอ่าคุณต้องคิดแบบนี้ค่ะ โอเคไหมแน่ อ่ะเม็ดอ่าเม็ด <laughs> method ไม่ใช่ <laughs> how to ที่สองค่ะคือ method มันแปลว่าวิธีการไงเออมันใช้เป็นศัพท์วิชาการ <laughs> ครูลิก็ติดมาไงอืม how to ที่สองนะคะก็คือ คุณจะต้อง ไม่ให้เซ็กเขาง่ายๆค่ะนี่คุณจะต้องรักนวลสงวนตัว เล่นเนี่ยการเป็นผู้หญิงยากๆคือผู้หญิงเล่นตัว ยากๆเข้าไว้เล่นตัวแล้วผู้หญิงที่เล่นตัวเป็นน่ะเขาจะเล่นตัวแบบไม่ให้หรอกไม่ให้เซ็กง่ายๆหรอก ถ้าอยากได้นะ ก็ต้องพยายามมากกว่านี้ ถ้าอยากได้นะ ก็ต้องแสดงให้เห็นสิ ว่าชอบฉัน ขอฉันเป็นแฟนสิ แล้วฉันถึงจะให้ นี่แหละค่ะ คุณจะต้องให้เขาเนี่ย คือทำตัวยากๆเข้าไว้เพื่อให้เขาเนี่ย ท้าทาย แล้วก็เข้ามาค้นหาคุณ อืม แล้วถ้าเกิดคุณนะ ให้เซ็กเขาง่ายๆนะ ในการคุยกันแค่ สองสาม ครั้ง หรือการเดทแค่สามครั้งเนี่ย เดทแค่ครั้งสองครั้งก็ได้อะ แล้วถ้าคุณให้เซ็กเขาง่ายๆนะ คุณรู้ไหมคะว่า เขาอะจะหมดความท้าทายคุณไปทันทีเลย เขาจะรู้สึกว่าแบบ คุณไม่น่าค้นหาแล้ว เพราะว่าฉันค้นหาหมดแล้ว ทุกซอกทุกมุมแหละ ฉันค้นหามาหมดแล้ว คุณไม่น่าค้นหาแล้วค่ะ นี่ เราต้องทำให้เขาอยากค้นหาเราค่ะ จะต้องเก็บของสงวนของเราไว้ อย่าเพิ่งให้เขาเข้ามาค้นหา โอเคไหม อืม มาข้อที่สามค่ะ ข้อแรกหายไปบ้าง อืม เพราะว่าการน่าค้นหาคือการหาย <laughs> ข้อสองคือยากๆเข้าไว้ ผู้ชายไม่ไปไหนหรอก ยิ่งยาก ยิ่งชอบ ถ้ายิ่งง่าย ยิ่งไม่ชอบ ข้อสาม ข้อสามนะ ไม่ต้องบอกทุกเรื่องค่ะ ไม่ต้องบอกทุกเรื่อง เพราะว่า เวลาที่คุณไม่บอกเขาทุกเรื่องเนี่ย ผู้ชายจะคิดว่า เฮ้ย ถามต่อก็ได้ <laughs> ถามลึกๆก็ได้ พอเวลายิ่งถามลึกมันยิ่งน่าค้นหาไง เออ ถ้าบอกเขาทุกเรื่องมันก็ไม่น่าค้นหาค่ะ เพราะรู้รายละเอียดหมดแล้วไง คุณต้องบอก เขานิดๆ ไม่ต้องบอกทุกเรื่อง แล้วเขาจะอยากรู้ เขาจะเอ๊ะอะ เขาจะมีต่อมเอ๊ะอะ เฮ้ย แล้วอันนั้น เอ๊ะ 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 หรือตอบคำถามกำกวมให้เขาเอ๊ะ เอ๊ะ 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 ไป แล้วเขาจะอยากค้นหา แบบไปหาคำถามที่มันดีฟกว่านี้ ดีฟก็คือลงลึกกว่านี้ ลงลึก เฮ้ย ถามอีก ถามอีก อันนี้แหละค่ะ เวลาที่เขา ทำให้เขาคิด ไปทำให้สมองเขาคิด แล้วเราจะอยู่ในหัวเขา แล้วเขาจะรู้สึกอยากค้นหาจังเลยผู้หญิงคนเนี้ย ทำไมถึงไม่บอกสักที <laughs> อันนี้แหละค่ะ เราต้องทำแบบนี้นะ อ่า คราวนี้เนี่ย วิธีการนี่ครูที่จะให้วิธีการไว้ วิธีการมีตัวอย่างให้ค่ะ มี example ให้นะคะ example ให้กับทุกคนว่า เวลาที่เขาถามเรามานะ ให้เราไม่ต้องตอบหมดค่ะ ตัวอย่างเช่น อ่า ตัวอย่างเช่น สมมติผู้ชายถามคุณมาว่า uh, what are you up to What are you up to What are you up to มันเนี้ยมันเป็นสำนวนของทาง British นะคะ British ก็คืออังกฤษ เป็นสำนวนที่มีความหมายเดียวกับคำว่า what are you doing What are you doing ก็คือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่วะ What are you up to ก็คือคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่ถ้าอเมริกันเขาจะใช้ว่า what are you doing นี่นี่แหละค่ะ แล้วพอเวลาเขาถามคุณมาเนี่ยทำอะไรอยู่ คนไทยก็จะถามว่าทำอะไรอยู่ครับเอทำอะไรอยู่ครับ คนไทยก็จะถามแบบนี้ ถ้าคุณบางผู้หญิงผู้หญิงส่วนใหญ่ครูลิศรู้ก็จะตอบว่าอะไรคะ ฉันนะอ่ะเดี๋ยวครูลิศเป็นภาษาอังกฤษก่อน ก็จะตอบว่า I come to the market buying the fish for the dinner and after that uh, and then I will take a shower อ่าบอกทุกอย่างเลยค่ะ ฉันเนี่ย I come to the market หมายความว่าฉันมาตลาดนะ buying fish นะคะ ซื้อปลา ถ้าปลาหลายตัวก็ fishes ถ้าปลาตัวเดียวก็ buying a fish for the dinner ก็คือสำหรับเป็นอาหารมื้อค่ำ and then and then แปลว่าและฉันนะก็ and then uh, taking a shower และฉันเนี่ยก็อาบน้ำอ่าบอกค่ะ บอก บอกทุกอย่าง บอกทุกกิจกรรมเลยนะคุณรู้สึกไงคะอ่าภาษาไทยก็จะบอกว่า เออครูลิก็แปลแล้วเนาะ ฉันมาตลาด ฉันมาซื้อปลานะ แล้วเนี่ยหลังจากนี้ฉันก็จะอาบน้ำ หลังจากนี้ฉันอาบน้ำ บอกหมดค่ะ อืม พอผู้ชายฟังก็แบบ อืม ไม่ ไม่ให้ฉันถามต่อเลย ไม่ให้ฉันได้ถามเธอต่อเลยว่าจะถามว่าอะไร เธอบอกหมดแล้วเอเขาก็จะแบบ ไม่น่าค้นหาแหละ บอกหมดเลย ไม่ให้ฉันคิดคิดคำถามเลย บอกมาหมด <laughs> อันนี้ละค่ะ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องตอบว่าอะไรคะ ไหนใครตอบครูลิศได้บ้าง ว่าผู้หญิงอย่างเรา ผู้หญิงที่น่าค้นหาคะต้องตอบว่าอะไรบ้างคะ <laughs> เดี๋ยววันหลังครูลิศไลฟ์ใน Facebook ดีกว่าดีไหมครูลิศเห็นว่ามีหลายคนไป follow ครูลิศใน Facebook แล้วอะขอบคุณมากนะคะ มา follow แล้ว คือครูลิศอะยังไม่เคยไลฟ์เลย เคยไลฟ์อยู่ไม่กี่ที แต่แบบกล้องมันไม่สวยอะเออ กล้องมันกล้องมันเวลาไลฟ์อะเอ่อ Facebook เขาไม่ให้ใช้แอป ไม่ให้ใช้เอ่อเขาเรียกว่า tool ที่เป็นสตรีมมิ่งอะเขาไม่ให้ใช้ไง แล้วพอใช้มันไม่สวยไง เออ มันต้องเป็นกล้องดีๆ มากๆอะกล้องแบบที่เขาเป็นกล้องไลฟ์สดโดยเฉพาะอะครูลิศมีแค่มือถือไงคะครูลิศก็เลยรู้สึกว่า มันไม่สวยยังไม่สวยอะแต่ว่า เออเออแล้วก็บางทีไลฟ์ไปอะมันไม่ตรงกับเวลาคนส่วนใหญ่ไง <laughs> แต่ถ้าไลฟ์แล้วอะเออ ก็บางคนก็จะมาคุยโต้ตอบกับครูลิศได้ใช่ไหมใช่ปะใช่ปะ <laughs> อ่ะครูลิศถามไว้ว่า คุณจะตอบว่าไงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ครูลิศให้ ตอบแบบนี้นะ อ่า เอาตัวอย่างครูลิศไป ครูลิศตอบว่า I am doing housewife I am doing housewife work housewife work ก็คือว่า ฉันกำลังทำงานบ้านน่ะ จบ จบค่ะ ฉันกำลังทำงานบ้าน ผู้ชายก็จะแบบ งานบ้านเหรอ เฮ้ย งานบ้านอะไรอะ แล้ว housewife นะ แบบ มันเป็นคำที่แบบว่า ผู้ชายที่เขาชอบแบบ อ่า เขาเรียกว่าไงนะ อ่า <laughs> แฟนตาซีอะ <laughs> ชุดคอสเพย์อะ เขาก็จะคิดแบบ อ่า ชุดที่เป็นแบบคอสเพย์ของผู้หญิงที่เป็นแม่บ้าน อืม แซ่บ โอ้ย ครูลิศนี่ทำไมเรื่องแบบนี้นี่แบบ <laughs> เรื่องแบบนี้นี่แบบคิดเร็วมาก คือเรื่องอย่างเงี้ยอยู่ในหัวมากไง เรื่องที่แบบว่าทำให้ผู้ชายมโน ทำให้ผู้ชายแบบ อ่า ทำให้ผู้ชายแบบคิดนิดนึง แต่เราไม่ได้ เรา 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 เราไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอะ เอ่อ เราไม่ได้พูดในเรื่องแบบนั้น แต่ว่า เราเป็นคนชอบแกล้งไง เออ เราชอบแกล้งเขา แล้วเรารู้ว่าถ้าพูดแบบเนี้ย จะแกล้งให้เขาแบบ spark นิดๆ อ่า นี่แหละค่ะ ครูเล็กก็จะแบบ I am doing housewife work <laughs> ตอบอย่างนี้แบบดู challenge เขาเรียกว่าไง ดูแบบฉลาดกว่า ดูแบบว่า ก็ทำงานบ้านอะจบ โอเคไหม เออ งานบ้านก็มีตั้งหลายอย่างอะเออ ไปตลาดก็เป็นงานบ้านนะ ถูบ้านกวาดบ้าน ซักผ้าก็เป็น ก็เป็นงานบ้านไง อืม อันนี้แหละค่ะ ลองเอาเทคนิคครูอลิซไปใช้นะคะ เราไม่ต้องตอบ รายละเอียดเยอะ ตอบสั้นๆ ตอบแล้วให้คิดนิดนึง เออ ให้เขาคิดหน่อย ถ้าใคร เอิ่ม อยากคุยเก่งๆอ่ะ เออ คือผู้หญิงที่คุยเก่งอ่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงพูดเยอะนะ แต่เป็นผู้หญิงที่ พูดแล้ว เขาเรียกไง พูดน้อย ผู้หญิงพูดน้อยมีเสน่ห์ แต่พูดทีนึงนี่สะเทือนเลยอะ พูดทีนึงนี่แบบ อืม โหย เธอโคตร spark อารมณ์ฉันเลย พูดแค่นี้แต่แบบโคตร spark อารมณ์ นี่แหละค่ะ คุณต้อง ฝึก ฝึก เดี๋ยวฟังช่องครูลิศบ่อยๆก็ได้ เดี๋ยวครูลิศจะ ไปคิดประโยคเด็ดๆมาให้ แน่ โอเคนะ แล้วมีอีกเทคนิคหนึ่งนะ ที่ครูลิศใช้บ่อยมาก เทคนิคนี้นะคะ ที่การที่แบบว่า ไม่บอกทุกเรื่องอะให้ผู้ชายคิดว่าเราทำอะไรอยู่ก็คือว่า เวลาที่เราเนี่ยคุยกับเขาใช่ไหม อ่า มันเป็นมารยาทที่เราจะต้องมีคำถามไปหาเขาบ้าง แล้ววิธีที่ครูใช้บ่อยนะ ก็คือว่า ครูเล็กก็ถามคำถามเขาไป แล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็เดินไปทำธุระของตัวเองเลยค่ะ เออเนี่ยแหละ เหมือนถามเขาทิ้งไว้อะแล้วก็ไม่ได้สนใจจะฟังคำตอบหรอก อยากจะตอบเมื่อไหร่ก็ตอบ จะไม่ตอบก็เรื่องของเธอ จะตอบเดี๋ยวนั้นเลยก็เดี๋ยวค่อยมาอ่านนะ อันนี้แหละค่ะ วิธีนี้นี้เนี่ยครูใช้บ่อย ก็คือตั้งคำถามแล้วก็ส่งแล้วก็ทิ้งไว้เลย วิธีนี้จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องนั่งรอข้อความเขาด้วย ผู้หญิงบางคนนะ ส่งไปเสร็จนั่งรอคำตอบเขา พอนั่งรอคำตอบแล้วเขาไม่ตอบมาเนี่ย คุณก็แบบอารมณ์ขึ้นเลยทำไมไม่ตอบฉันเนี่ย มีนะผู้หญิงบางคนแบบตอบกลับไปเลยแหละ I'm waiting for you hurry hurry เงี้ยบางคนก็มีไงหรือบางคนแบบทำไม why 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 you don't answer me เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าไง immediately immediately ก็คือแบบว่าเดี๋ยวทันทีทันใดทำไมเธอไม่ answer me why you don't answer me now อ่าอย่างนี้ก็ได้ มีค่ะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยวิธีนี้ work มากก็คือถามแล้วก็วางไว้แล้วก็ไป เราจะได้ไม่ต้องโฟกัสกับคำตอบเขาหนึ่งสองเขาจะคิดเลยว่าอะไรเนี่ย ถามแล้วก็หายไปไหนเนี่ย ไปทำอะไรเนี่ย ไปทำอะไร มีอะไรสำคัญกับการคุยกับฉันเหรอ ถึงไม่ตอบฉันเดี๋ยวนี้ คราวนี้กลายเป็นผู้ชายหัวเสียแทนค่ะ <laughs> อันนี้แหละค่ะ <laughs> ชอบแกล้งผู้ชาย <laughs> ผู้ชายฟังนี่เงียบไว้นะ เงียบไว้ <laughs> โอ้ยผู้ชายรู้เทคนิคจากครูอลิซหมดเลยอะ่ะ เออ <laughs> แต่ผู้ชายแบบใช้ไม้ตายเราอะทำกลับบ้าง มีนะ <laughs> โอเคค่ะ อ่า แต่ถือว่าเราแชร์การที่เราเป็นผู้หญิงที่เหมือนช่วยกันอะเราก็ไม่ไปทำให้คุณอึดอัดด้วยไง ดีไหมเออโอเค วันนี้ครูอลิซต้องไปก่อนนะคะ วันนี้หวังว่าคอนเทนต์นี้จะมีประโยชน์กับผู้หญิงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ